อ่า โดนขาไหนไม่รู้
การแยกกันผู้ตายกับผู้เจ็บยังอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็ แล้วก็ผู้ต้องหาทั้งสอง
ขา
หนีไป
ไม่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 
ที่บ้านพักที่หนึ่งที่ที่แสมดำแล้วก็ไปถูกจับที่พัทยา ครับ
มีการบังคับหรือทำร้ายร่างกายมาก่อนหน้านี้ไหมคะก่อนที่จะมาถึงที่นี่
การการให้การของพยานกับผู้ต้องหายังไม่ยังไม่สอดคล้องกันยังไม่ได้ข้อสรุป
กลุ่ม
ก่อเหตุกี่คนนะครับ
กลุ่มผู้ต้องหามา
ก็มี เราเชื่อว่ามีมีสองคนครับแค่นี้ครับ
คือคนหนึ่งขับรถอีกคนหนึ่งเป็นคนลงมือ
ก็มีการแบ่งหน้าที่กันทำครับ
ทำร้ายแล้ว แล้วเบื้องต้น
ครับแต่ว่าด้านการ สอบสวนนี่ขออนุญาตรวบรวมพยานหลักฐานเลย
อันนี้จะมีการขยาย
ก็ก็ยังอยู่ระหว่างสอบสวนครับ ถ้าเกิดมีเราก็จะนำมาดำเนินคดีทั้งหมด
กลุ่มผู้ต้องหามีการนัดใครไว้ที่นี่ป่ะฮะ
มีเห็นเห็นเห็นให้การในในลักษณะนั้นนะครับ ครับแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วก็สรุปอีกที
อีกนิดครับผู้กำกับที่บอกว่าเป็นธุรกิจผิดกฎหมายและมีความขัดแย้งกันตรงนี้เราพอจะขยายผลต่อไหมครับว่า
ยังไม่แน่ชัด ยังไม่แน่ชัดครับเพราะว่า
มีการเชื่อมโยงกับกลุ่มอื่นอีกไหมคะ
ยังเพราะว่ามันจะมี ที่ค้นได้มีคอมพิวเตอร์ที่บ้านบ้านพักของผู้ตายแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดได้เดี๋ยวขอข้อมูลตรงนี้
ครับแล้วมูลค่า
สามสี่เครื่อง
มูลค่าเงินที่เขาขัดแย้งกันเนี่ยมันจำนวนกี่บาทเท่าไหร่ยังไงครับ
ก็ประมาณสามล้านกว่าบาท ครับ
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บเป็นยังไงบ้างคะ
ผู้บาดเจ็บก็ผ่าตัดเอากระสุนปืนออกจากเข่า มีกระสุนปืนที่ เข่าซ้าย
สามล้านกว่าบาทนี่คือโอนสำเร็จแล้วยังครับ
โอนโอนโอนสำเร็จแต่จะมีการแยกบัญชี นะครับ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นชาวจีน
ทั้งหมด